เปิดฉากเวที แร็พเตอร์ 2012 อังกอร์คอนเสิร์ตสุดอลังการสมการรอคอยของสาวกแร็พเตอร์ที่รอชมคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของสองหนุ่มด้วยใจจดใจจ่อที่เริ่มต้นความสนุกด้วยเพลงสุดฮิตอัดแน่นมาเต็มพิกัดทั้งแสงสีเสียงและเทคนิคพิเศษพร้อมแดนเซอร์กว่า 30 ชีวิตกับเพลงเร็วอย่างเพลงเกรงใจไม่แคร์ Go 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 และซูเปอร์ฮีโร่ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงได้ดังสนั่นฮอลและทุกคนต้องลุกขึ้นเต้นตามแบบไม่ยั้งเลยทีเดียว นอกจากเพลงของสองหนุ่มแร็พเตอร์ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงได้แล้วแขกรับเชิญที่มายังเรียกเสียงกรี๊ดได้ไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นอนันต์อันวาปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ซึ่งทุกคนมาพร้อมกับเพลงดังประจำตัวที่แฟนเพลงทุกคนทั้งร้องและเต้นตามได้ทุกเพลง ทั้งแขกรับเชิญทั้งเจ้าของเวทีจัดเต็มทุกโชว์แบบไม่มีใครยอมใครทำให้แฟนเพลงถึงกับเหนื่อยหอบเพราะเต้นตามไม่ทันสร้างความสนุกให้กับแฟนเพลงตลอดคอนเสิร์ตก่อนจะทิ้งท้ายคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยเพลงช้าๆซึ้งๆจากนักร้องทั้ง5คนกับเพลงความหมายดีๆเพลงปลอบเพื่อนที่สร้างความประทับใจและรอยยิ้มให้กับทุกคนใน Impact Arena เมืองทองธานีได้อย่างสมบูรณ์แบบ กิติพงษ์เปรมใจชนถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน